นั่นล่ะ
มันสิเศร้าดื้อขัดอุ้มมัน
มันปล่อยบาสปล่อย บาสปล่อย
อยู่เฉยๆอย่าดื้ออย่าดื้อ
ไป
มาสามารถที่สั่น
บ้านเราถามบ้านหน่อยบ้านมีแฟนยัง
ยัง ถามหาพ่อมึงเหรอวะ
บางทีมาเมื่อ
ไป ไปเล่นกับเพื่อน
ดีใจเมื่อว่าจะได้ลูกไผ่
บาสอุ้มหน่อยบาส
อุ้มย่างมันแบบ เออ พออุ้มปุ๊บนิ่งเลยเด้พอมันหยันความสูงอันเอาอันหนามันหันมาเนี่ย เออย่างย่างเอามาย่างเออย่างเออวิธีอุ้มอุ้มทั้งนั้นละ เออ
เฮ้ยสวัสดียง
ป้าดโตไม่ขี้เดียดคือแต่เดี๋ยวนี้แค่น้ำไม่อาบเอง ไปหาพี่สากนี่ไปหาพี่สากไปสวัสดีพี่สากเร็วไปสวัสดีพี่สากเออ อุ้มดีๆอย่าเฮ็ดยัง ข้านี่ มันมีสิทธิ์เด็ดมันแห้งเด้อไม่รู้คนแก่งมัน อ่ะสวัสดีพี่สากเร็ว
ไหนอะ
สวัสดีพี่สากก่อน
พี่สาวสวัสดีค่ะ พี่สาวสวัสดีค่ะ
โอ้กูจะคิดหอดมึงเนาะสากเนาะ จะแม่นเป็นจังไดเนาะคิดหอดเนาะย่างกายก็ได้แต่แนมมึงคิดหอดมึงกัก
อย่ามาตีเอาอุ้มมันนี่อุ้มอุ้ม อุ้มท่าอุ้มนี่ยังไงอุ้มทั้งไหน
เออมันกัด
มันต้องลำคาญบาสว่ะอุ้มอยู่นั่นแหละ มันจะเดินเองก็ไม่ได้เดินเองสักทีเลย มาอยู่บ้านหลังนี้ไม่ค่อยได้เดินเองเลยมีแต่คนแกล้งบาสไป ไป
ปล่อยไปกัดยายไปกัดยายเลย
ไปเลยบาสจะกัดมัน
กัดยาย
จ้าไปแล้วจ้า
ช่วยเอออย่าง
ไม่ไป ไม่ไม่ไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้มจะเดินเอง ไม่โอ้โหโตพอที่จะเดินเองได้ละบาสไม่ต้องมาอุ้มแล้ว <laughs> หนักไหมบาส เพราะเรากินคานิว่าไงบาสเราก็เลยตัวอ้วนขนาดนี้บาสไปหยิบถุงคานิว่ามาเร็วๆไหนๆก็โฆษณาไปแล้ว
อ่ะ
โอ้ทำไมมันลงล็อกขนาดนี้ยายโอ้ อาบาสอุ้มอุ้ม
ว่ามันต้องอยู่ทุกที่
อาบาสบาสบาสอุ้มเรากับคานิว่าเนี่ยบาส เรากับผิดทางผิดทางโอ้โหเดี๋ยวผิดทาง <laughs> หันมา เออแต่ก็ไม่ได้กิน
อู้หนักว่ะ
หนักสิ เออ เอ๋แล้วไหนบาสเอ๋แล้วไหนเอ๋บาสทำดีๆเอ๋ผ้ามึงทำอย่างนี้เหรอ ทำดีๆสิ เออ โอ๊ยรำคาญอ่ะ เออทำไมสบายจังวะตรงเนี้ย <laughs> feel ดีอะบาส บาส feel ดี
นอนแทนสาม
เออ feel ดีบาส feel ดี เออ feel ดีนวดให้หน่อยบาส อ่ะบาสปล่อยได้แล้วทีนี้จะลงเองทีนี้ปล่อยนี่คือความสามารถ ลงไงวะ ลงไงวะเนี่ย
จับฉลาก
กัดเลย <laughs> ชอบกัด
เอ้ย
อันนี้ก็ชอบตี เรามันชอบกัดอะ บาสบาสเถกลงหน่อยบาสบาสเถกลงหน่อย เออค่อยๆเถกนะแล้วโดดลงเอง อ่ะโอเคไปแล้วบาสไปแล้วจ้า